สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันนะคะกับแนวทางเนาะ แนวทางเลขดับนะคะ ที่ทุกคนรอคอยนะคะ แอดก็สรุปให้ทั้ง 2 สูตรเลยนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดนะคะ ทุกคลิปทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะเสาร์อาทิตย์นี้แนวทางล่าช้าเลยนะคะ ขออภัยเลยค่ะ มีอีกหลายแนวทางเลยนะคะ ที่แอดยังไม่ได้ทำก็รอสรุปเลยแล้วกันนะคะ รอสรุปแต่ว่าตอนเย็นนะคะ จะลง 16 หางให้อยู่นะคะ จะเข้าจะหลุดแอดก็ลงแล้วค่ะ เพราะแอดชอบสูตรนี้นะคะ ก็รอรับชมรับฟังกันนะคะ ทุกแนวทางอาจจะล่าช้าไปหน่อยนะคะ <laughs> ตอนนี้แอดเห็นแต่ดาวกับเดือนละค่ะ วิ่งละค่ะ แต่ก็ทำแนวทางให้ทุกคนนะคะ ถ้าก็ไปจับกันเอาหน่อยนะคะ เพราะว่าเหมือนเลขมันน้อยตัวเกินไปนะคะ ก็บวกให้แอดด้วยหน่อย <laughs> บวกให้แอดนำเนี่ยเฮ้ย มันคือมีแค่3คู่หนึ่งค่ะ แอดคือบวกเลขได้3คู่เดี๋ยวรอดูนะคะ ว่าดับแต้มนะคะ ดับแต้มรวมกันแล้วมันจะเขาเรียกอะไรล่ะแอดเรียกดับสูตร2แล้วกันนะคะยังเรียกไม่ถูกยังไม่ชินปากเลยนะคะ ดับสูตรนี้นะคะ มาดูเลยนะคะ งวดก่อนนี้ก็คือดับอยู่นะคะ ดับแต้ม4บนเนาะ บนล่างเลยนะคะ สูตรแอดจะดับทั้งบนล่างแล้วก็ตัวไปกลับเลยนะคะ1331ก็ดับอยู่นะคะ2240นะคะ ดับอยู่4086ดับอยู่นะคะ6895นะคะ59ไม่มาจริงๆนึกว่ามันจะมาตัวเก่าไม่มานะคะ77ก็ดับอยู่นะคะ เพราะว่าผลหวยออก10691นะคะ นี่งวดนี้มันจะเป็นตัวไหนแล้ว ทุกคนก็เอาไปพินิจพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแอดเน้นย้ำนะคะ แนวทางถ้าเด่นชนดับให้เลือกเด่นนะคะ เด่นชนดับถ้าสมมุติว่าแอดให้ดับ31นะคะ แต่ว่าในหลายๆสูตรนะคะ หลายๆสูตรของตัวเองหรือว่าสูตรของแอดหรือว่าสูตรของที่ได้มานะคะ ของหลายๆท่านที่ได้มามี31เราก็เลือก31ไปค่ะ อย่าไปตัดออกนะคะ ก็หมายถึงว่าดับมันชนเด่น แต่ถ้าใจเรามันไม่รักก็ตัดออกเลยค่ะ เหมือนแอดนี่ตัดแล้วออกค่ะ <laughs> ตัดแล้วออกค่ะ เป็นจริงๆนะคะ ตัดตัวไหนออกตัวนั้นค่ะมันจะเป็นยังไงดวงพวกเฮาเนาะช่วงนี้ FC ว่าโอ้ยลากเลือดคือกันค่ะงวดก่อนเนาะเอาเรามาดูกันอาทิตย์ใหม่แล้วนะคะ อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ให้มันผ่านไปนะคะ จบไปแล้วอย่าไปคิดถึงมันว่าซาน <laughs> แต่ว่าคิดย่ำได้ก็เจ็บใจค่ะกุ้ยเอานี่นะคะส่องแอดให้มิตรสวเอานี่ค่ะ ทุกคนนะคะแอดก็พูดนะคะ พูดให้คลิปมันครบนะคะ8 นาที 10 นาทีตามเข้ากำหนดนั่นแหละค่ะ ใครชอบก็รับชมรับฟังเนาะ ใครไม่ชอบก็เข้ามาดูแนวทางได้นะคะ แบ่งปันน้ำใจกันแอดก็แบ่งปันน้ำใจนะคะ อยู่ที่ทุกท่านจะมีน้ำใจให้แอดไหมนะคะ ถ้าไม่ชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบเราก็ดูผ่านๆนะคะ เข้ามากดไลค์กดแชร์ได้นะคะ โอ้ยแอดแหงกึ่มแล้วเด้ <laughs> ตั้งแต่มื้อคืนเลยบ่ทันได้เซาอยู่ค่ะ เอา นี่นะคะ ทุกคน งวดนี้ก็ยังอยู่ที่ดับ 9 นะคะ เรามาลุ้นกันว่า 9 จะดับอยู่ไหมนะคะ แต่ว่า 9 ก็สายแข็งเหลือเกินนะคะ ถ้า 9 ดับอยู่นี่ก็คงจะเลิศมากเลยนะคะ แอดก็แค้นใจ 9 มากนะคะ ถือว่าเป็นหวยที่มาบ่อยนะคะ มาบ่อยมาดี เราจะไปเราก็ยึกยึกยักยักกันนะคะ ทุกคนบอก อันเฮาสิไปก็มาดูดูดูว่าซั่น แต่ว่าสูตรเลขไหลของแอดก็ดีอยู่นะคะ เดินดีดี อี 913 นั่นนะคะ อ่ะ รอดูนะคะ วันจันทร์งวดใหม่แล้วจะเป็นยังไง จะหมานจะเฮงจะปังจะเลิศกันไหมนะคะ ก็รอดูนะคะ จากสถิติดูจากแนวทางนะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์กับสูตรตัวเองดูนะคะ ทุกท่านบอก อ้าว ไหนบอกว่าดับ 9 ไหนบอกว่าดับดู ถ้าดับชนเด่นแอดเน้นแล้วก็แอดย้ำนะคะ ว่าดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ทุกคน ไม่ ก็ยังว่าดับชนเด่นก็ให้เลือกเด่นเนาะ ถ้าสมมุติสูตรนี้มันดับแต่ว่าสูตรอื่นมันเด่นก็ให้เลือกเด่นค่ะ ให้เลือกเด่น แต่ว่าอยู่ที่เรานะคะ เราจะตัดออกไหมนะคะ อยู่ที่ความชอบของทุกคนนะคะ ขนาดแอดก็ยังเลือกตัดออกเป็นบางตัวนะคะ ที่ฟลุกที่ว่าไม่ตัด 91 ออกนะคะ แค่นั้นค่ะ แค่นั้นไม่มีอะไรมากมายค่ะ อยู่ที่ตัวเราจะพินิจพิจารณา หวยบ่แม่นเขาบอกตัวใดก็เชื่อหมดเด้ค่ะ ก็ยังว่าสูตรค่ะ เป็นเพียงการคำนวณแบบไฮโซนะคะ แบบมีหลักการนิดนึง แต่บางเทื่อหลักการอาจจะพาเข้าป่าเข้าดง พาไปเก็บเห็ด บางเทื่ออันสูตรอาจสิพาเข้าห้าง มันก็อยู่ที่เราจะพินิจพิจารณา เอาไปวิเคราะห์อีกทีค่ะ เอาไปวิเคราะห์ค่ะ เพราะว่าแอดก็คำนวณให้แล้วนะคะ มันได้ออกมาแบบนี้ค่ะ แอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ จะว่ายังไง เพราะว่าก็ยังว่าสูตรมันให้แบบนี้ <laughs> โอ้ย เข้าใจคำว่าสูตรแม่นบ่คะ โอ้ย <laughs> แอดนี่แฮงอันนี้เนาะ เอ้า ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาค่ะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ทุกแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดตามสเต็ปของมันล่ะค่ะ แอดก็อยากให้ทุกสูตรเนาะเดินดี อยากให้ทุกสูตรแม่นนะคะ ทุกคนบอก โอ้ย อย่าสิเว้ามากหลายว่าซั่น โอ้ แอดก็เว้าตามภาษาของแอดนี่ล่ะค่ะ ให้คลิปมันครบ 8 นาที 10 นาที อิหยังก็ว่ากันไปเนาะ แต่ว่า FC ทางช่องก็น่ารักนะคะ น่ารักหลายๆ ท่านเนาะ นี่แหละค่ะ เราเอามาแบ่งปันกันก็เป็นความสุขอีกหนึ่งรูปแบบนะคะ ทุกคน พูดคุยกันเฮฮาปาร์ตี้นะคะ ไม่มีใครแม่นขนาดนั้นนะคะ แม่นขนาดนั้นข้อยก็คงบ่มาอันเป็นสามสูตรสี่สูตรดอก ข้อยให้ตัวเดียวโลดค่ะ แต่ว่าคือสิบ่ปล่อยดอกค่ะ ถ้าสิแม่นจั่งซั้นน่ะ แม่สิอักซื้ออยู่ผู้เดียวน่ะแหม อันถ้าปล่อยไปเลขมันก็สิดังน่ะแหม ว้าย ถ้าแม่นปานนั้นเนาะ เอาเว้าซื่อๆ แท้อีหลีเด้ ถ้าแม่นปานนั้นข้อยสิซื้อผู้เดียวใส่มันคักๆ บ่มาถามหมู่ดอก ย้านหมู่ฮู้นำค่ะ <laughs> อันนี้ก็ยังว่าบ่ฮู้หวยสิออกหยัง ก็ยังมาถามหมู่อยู่เนาะ แอดก็บ่ได้เก่งปานนั้นนะคะ แอดก็ยังมาถามหมู่อยู่ เฮ้ย ไปตัวใด เฮ้ย มื้อนี้ อันฝันนี่ โอ้ คือบ่ อันนี้คือบ่ โอ้ย มนุษย์ธรรมดาสามัญชนเนาะ ถ้าข้อยเก่งปานนั้นข้อยก็คงใส่คักๆ คือกัน ขนาดสูตรหลานเข้าเป็น 8 งวด 10 งวด ยังมักแต่สูตรเจ้าของยังวะ ถ้าไปแต่สูตรหลานปานนี้รวยแล้วค่ะ เนาะ ยังว่ามักหลายสูตร <laughs> อันนี้นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นเลขดับแต้มเนาะ โอ้ย หิวน้ำโค้กได้บาดนี่ อันนี้ทำไมมันได้น้อยจังคะทุกคน เอาไปบวกเบิ่งกันดู นี่นะคะทุกคน ดับแต้มมาแล้วนะคะ ดับสูตร 2 นะคะ เป็นดับแต้ม 5 นะคะ ดับแต้ม 5 บนล่างนะคะ ไม่รู้จะดับอยู่ไหม แต่ทำไมมันให้น้อยจังเลยนะคะ ให้ 0550 ให้ 6996 ให้ 7887 นะคะ อะไรที่บวกกันได้ 5 อะ มาบวกเพิ่มให้แอดหน่อยนะคะ แอดก็ว่าแอดบวกครบหรือแอดตาลาย อ้าว เว้าจริงๆ เด้อนี่ แอดเมายอดเขาอีหลีเด้อค่ะ แอดวินหัวยอดเขาอยู่ตอนนี้ บ่ทันได้แยกวงกันอยู่ค่ะ เอาไปค่ะ เอาไปเบิ่งค่ะ เอามาบวกกันให้แอดเบิ่งก่อนดู อีหยังบวกกันได้ 5 นะคะ 05 50 69 96 78 87 ค่ะ ดับแค่นี้นะคะ ถ้าแอดบวกเลข อะไรที่บวกกันได้ 5 แอดจับได้แค่นี้ หรือว่าผู้ใดบวกได้หยังได้ 5 อีก เอามาให้แอดใน แอดสิได้เพิ่มขึ้นเด้อค่ะ แอดว่ามันคือหน่อยแท้ว่าบวกได้ 5 มีแค่สามคู่หนึ่งค่ะ กลับไปกลับมานะคะ บนล่างเลยคือดับ แต่ว่านี่แหละค่ะ เลขดับมีอยู่แค่นี้ละค่ะ อันถ้าดับหลายมันก็สิซื้อตัวใดล่ะบาด ถ้าดับเหมิดสู่ตัวเอาโลดเนาะ อันนี้ดับแค่นี้ก็สามคู่ก็สมเหตุสมผลนะคะ สามคู่ ห้าคู่ หกคู่ มันจะอยู่ดับประมาณนี้แหละค่ะทุกคน 5005 9669 7887 ผู้ใดสิไปก็พิจารณากันเบิ่ง เพราะว่าทุกครั้งที่ให้ก็ดับอยู่นะคะ แอดเลขดับคู่อย่างนี้ไม่ได้ดับเยอะแยะนะคะ ไม่ได้ดับเยอะแยะ เป็น 20-30 คู่นะคะ คือมันมีแค่นี้ค่ะ เลขดับ เพราะว่าถ้าดับขนาดนั้นก็จักสิซื้อเลขใดล่ะค่ะ <laughs> อันนี้คือดับตัวไปตัวกลับเลยนะคะ ดับบนดับล่างนะคะ ทุกครั้งที่ดับมาก็ดับอยู่นะคะ งวดนี้จักสิเป็นจังได เอาอีหยังบวกกันได้ 5 บาดนี้ อัน 0 บวก 5 มันก็ได้ 5 ก็ถูกต้องเนาะ อัน 6 บวก 9 ก็ได้ 5 7 บวก 8 ก็ได้ 5 มีอะไรบวกกันได้ 5 อีกหมดแล้วบ่ 4 บวก 1 ข่อยว่าแล้ว ข่อยว่าแล้ว มีหยังอีกบาดนี้ 2 บวก 3 ว้าย 2332 ข่อย เอา <laughs> เมายอดเขา อันนี้แอดก็บอกอยู่นะคะ อะไรที่รวมกันได้แต้ม 5 ค่ะ บนล่างมีอะไรอีกนะคะ เอาใหม่เด้อ อันนี้สมเหตุสมผลแหละ มีห้าคู่ อันนี้ห้าคู่นี่โอเคค่ะ ห้าคู่นี่โอเค 0550 9669 นะคะ 7887 4114 นะคะ 2332 ค่ะ โอ้ย 2332 ดับเฮ้ย มีหยังอีกค่ะ มีอะไรอีกนะคะ บวกกันแล้วดับ 5 หมดแล้วบ่ 8 บวก โอ้ย หมดแล้วมั้งค่ะ มีอะไรอีกนะคะ ถ้าใครบวกได้แล้วก็มาเพิ่มให้แอดหน่อยนะคะ ห้าคู่นะคะ น่าจะห้าคู่น่าจะครบแล้วนะคะ ห้าหกคู่ ลิมิตของมันอยู่แค่นี้ละค่ะทุกคน นี่แหละค่ะ 05509 669 7887 4114 นะคะ แล้วก็ 3223 ค่ะ เอ้า แม่นแล้วบ่ เออ นี่แหละ โอ้ ขอให้วิ่งนวดเขาอยู่ค่ะ เฮ้ย เดี๋ยว 16 หางลงให้ตอนเย็นนะคะ แล้วก็แนวทางหลายๆ แนวทางก็จะทยอยลงนะคะ เสาร์อาทิตย์นี้ขออภัยเลยนะคะ แนวทางหวยไทยก็เฮ็ดบ่ทัน เดี๋ยวสิแทรกลงเนาะ หวยไทยเดี๋ยวจะแทรกลงวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันศุกร์นะคะ ค่อยๆ แทรกลงไปนะคะ แนวทางอะไรที่ยังไม่ได้ทำนะคะ อาทิตย์นี้บ่ไหวค่ะ อาทิตย์นี้ลงบ่ทันแล้วค่ะ เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงพ้อกันเด้อค่ะ โอ้ แอดง่วงนอนแล้ว บ่ไหวสิน็อกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเปิดไมค์บ่เลยเฮ้ย